ใครฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คนนี้พระศาสดายืนยันว่า ถึงแม้เขาจะขาดสติหลงลืมทำกาละ หรือขาดสติเวลาตายนั่นแหละครับ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพของเทวดานั้น เขาจะบรรลุธรรม บรรลุธรรมด้วยสี่โอกาส หนึ่ง เขาจะระลึกบทแห่งธรรมได้เอง เมื่อตอนได้เป็นเทวดา ถ้าระลึกไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าโอกาสที่สอง เขาจะไปได้ยินพวกภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทครับ แล้วจะบรรลุธรรม ถ้าไม่ได้โอกาสที่สอง โอกาสที่สาม เขาจะไปมีโอกาสได้ยินพวกเทพบริษัท แสดงธรรมด้วยกันเอง แล้วจะบรรลุธรรม ถ้าไม่ได้สามโอกาสจะเจอโอกาสที่สี่ เขาจะเจอเทพบริษัทผู้เกิดก่อน มาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลัง ถึงธรรมะแล้วเขาจะบรรลุธรรม มีเหตุผลไม่ได้พูดลอยๆนะครับ ดังนั้นการที่เราสั่งสมสุตตะ ฟังคำของพระพุทธเจ้ามากๆ จนคล่องปากขึ้นใจ มีประโยชน์มากครับ ทำไปเถอะไม่เสียหาย